สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้อยู่กับที่ร้าน Thunderbike พระราม
ทันเดอร์ไบพระราม 5นะครับ
5 นะคะ วันนี้ฟ้าเพชรพี่ตั้มค่ะ ลูกค้าจะพาทุกท่านมาอัปเดตรถฝั่ง 300-400 cc กันบ้างเนาะว่าตอนนี้มีรุ่นไหนเข้ามาใหม่คันไหนปรับราคาแล้วบ้างค่ะเดี๋ยว
ใช่ครับ ใช่ครับภายใต้แบรนด์ benelli กับ เรียวชิ benelli กับ benelli กับ ROYALENFIELD นะครับ
มีหลากหลายรุ่นเลยเนาะพี่ตั้มนะคะเดี๋ยวพาชมคันแรกเลยแล้วกันจ้าค่ะ
ใช่ ครับผม เดี๋ยวเรามาดู ROYALENFIELD คันแรกกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น GT 650 นะครับ ปี 2020 นะครับ วิ่งมาแค่เพียง 3,000 กิโลเมตรนะครับ ราคาคันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ นี่ตัวรถก็เป็นตัวรถเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ นี่ยางเดิมโรงงานสภาพ สีใหม่สวยนะครับ เครื่องไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ไม่มีรอยนะครับนี่ใสสะอาดเงาวิบเลยนะครับ ท่อใสสะอาดครับ ตัวรถสวยจริงๆครับ สภาพนางฟ้าจริงๆครับคันนี้ใครที่สนใจรุ่นนี้นะฮะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
สำหรับคันต่อมานะฮะ คันนี้นะครับ นี่เลยนะ ROYALENFIELD นะฮะ GT 535 นะครับ รถคันนี้รถปี 2016 ครับ เลขไมล์เพียง 5,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ ราคาอยู่ที่ 119,000 บาทเท่านั้นครับ สีแดงนะครับ คันนี้ นะฮะ แต่งมาสวยเลยนะครับ ใครกำลังหารถแนวนี้อยู่นะฮะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ นี่สภาพ 5,000 กิโลนะฮะ เครื่องใสๆกันเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมท่อแต่งนะฮะ ทรงคลาสสิกนะ นี่โช้คหลังแต่งแก๊สซี่นะฮะ มีมาให้เลยนะครับ
โอเคค่ะ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้า GT 535 นะคะ คันนี้สีดำนะคะ รถเป็นรถปี 2018 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 119,000 บาทนะคะ ลูกค้าสภาพนี้เลขไมล์วิ่งมา 7,000 กิโลเมตรค่ะ ลูกค้านะคะ ท่านใดที่ตามหาอยู่เนาะสีดำที่ร้านเราก็มีนะคะ ตัวยางก็ยังใช้ได้งานอีกยาวเลยนะคะ กระจกเป็นทรงคลาสสิกมานะคะ ลูกค้าได้ท่อแต่งคลาสสิกไปด้วยนะคะ สภาพยังถือว่าหล่ออยู่นะ ลูกค้ามีท้ายสั้นแต่งมาเรียบร้อยนะคะ ท่านใดตามหาอยู่ก็แอดไลน์เข้ามานะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู KTM Duke 690 กันนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2014 นะครับ วิ่งมาอยู่ที่ 24,000 กิโลเมตรนะฮะ ราคาเปิดอยู่แค่เพียง 189,000 บาทนะครับคันนี้ สำหรับใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะฮะไม่ได้มีมาเยอะมากนะครับรุ่นนี้ครับ ตัวรถราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ นี่ดูของนะครับ มีท่อแต่ง Akrapovic ด้วยนะครับ เป็นท่อแต่งไทเทเนียมนะครับ สำหรับใครที่มองหาตัว KTM Duke นะฮะรถสไตล์สูบเดียวนะฮะฝากรถคันนี้ไว้ในดวงใจอีกคันหนึ่งด้วยนะครับเป็นรถที่หายากนะครับ
โอเคค่ะ มาดูคันถัดมานะคะ ฝั่ง benelli กันบ้างค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัว Rio Chino 500 นะคะ สีแดงมาเลยคันนี้ รถค่ะ เป็นรถปี 2020 ด้วยใหม่ล่าสุดเลย ราคาเปิดอยู่ที่ 129,000 บาทขออภัยค่ะนะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 5,000 กิโลเมตรแท้ๆนะคะ ลูกค้าสภาพก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะคันไหนที่ตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ เข้ามาชมได้เลยช่วงนี้เข้ามาเยอะมากๆนะคะนี่ไล่รอบคันให้ชมกันเลยค่ะลูกค้า สภาพสวยนะคะ ของแต่งเดิมโรงงานทั้งนั้นเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักแชทเข้ามานะคะ
เรามาดู Rio Chino นะฮะ 500 ตัว Trail อีกคันนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้รถจดปี 2019 นะครับ เลขไมล์เพียง 8,000 กิโลเท่านั้นครับ ราคา 119,000 บาทนะ นี่ของแต่งมีให้เพียบนะฮะคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกระจกแต่งนะครับนี่ยกแผงคอแต่งนะ ชิวหน้าแต่งก็มีให้นะครับ กาดหม้อน้ำแต่งของ Rio Chino นะฮะคันนี้ไฟสปอตไลท์แต่ง2ดวงนะครับ นี่สภาพรถนี่ต้องบอกเลยว่าสวยเลยนะฮะสำหรับคันนี้ นะครับแล้วคันนี้นะฮะยังมีกระเป๋าหลังมาให้อีก1ใบนะนี่เป็นกระเป๋า แต่งข้างนะฮะคันนี้
เดี๋ยวเรามาดู Rio Chino อีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีแดงนะครับ ปี 2018 นะครับ รถคันนี้วิ่งมาอยู่ที่ 37,000 กิโลเมตรนะครับ ราคาเปิดอยู่แค่เพียง 99,000 บาทนะครับ ตัวนี้เขาตกแต่งมาด้วยเริ่มจากชิลบนนะครับ เป็นชิลหน้านะครับ มีกระจกตัดแสงจาก Rizoma นะครับ มีการหม้อน้ำจากศูนย์นะฮะ benelli ตรงรุ่น Rio Chino นะครับ รถเป็นรถสีเดิมทั้งคันนะฮะ นี่แล้วก็มีตัว rack หลังนะฮะ rack ท้ายหลังแต่งนะครับวางสิ่งของได้อย่างมากมายเลย ใครสนใจคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะฮะเปิดอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ
โอเคค่ะ มาดูคันถัดมาค่ะสำหรับ benelli นะคะ ตอนนี้มีตัวเล็กด้วยนะลูกค้าเป็นตัว TNT 250 รถจดทะเบียนปี 2016 ค่ะ คันนี้เปิดราคาเบาๆเลย 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่คันนี้ขออนุญาตจำหน่ายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวไล่รอบคันให้ชมเลยคร่าวๆ ท่านใดตามหารถนะคะราคาแบบดีๆเนาะสภาพสวยๆเนี่ยมาดูคันนี้ได้เลย มีกันล้มมาด้วยนะคะ ตัว ท่อก็เป็นท่อ Akrapovic มาแล้วด้วยนะคะ มาแบบหล่อๆเลยนะคะท่านใดตามหาแวะมาดูรถคันจริงที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
สำหรับคันต่อมานะฮะนี่สายคลาสสิกนะทรงคลาสสิกเลยนะครับ หาอยู่รีบมาจับมาจองนะฮะคันนี้นะครับ Imperial นะฮะ400 cc นะครับรถปี 2020 เลขไมล์เพียง 1,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคา 119,000 บาท นะฮะคันนี้ก็มีของแต่งมาให้นะ นี่ที่เห็นเลยนะครับชิวหน้าแต่งนะมีให้นะครับไฟสปอตไลท์แต่ง2ดวงนะฮะสำหรับคันนี้ นะครับสำหรับรถเลขไมล์ 1,000 กิโลนะโอ้โหต้องบอกว่าสภาพยังสวยอยู่เลยนะฮะเครื่องสดๆใหม่ๆเลยนะ นี่ นะครับ
โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดตกันแบบคร่าวๆเนาะลูกค้านะคะ
ใช่ครับ
มีเกือบทุกรุ่นเลยใช้คำว่าเป็นสายคลาสสิกได้ก็ได้เนาะนะคะ
ครับผม ใช่
มีตั้งแต่พวกนี้ROYALENFIELD นะคะ benelli นะคะ
ใช่ครับ
แล้วแต่แนวคนชอบเลย ถ้าในถูกใจก็ทักแชทเข้ามาแล้วกันนะคะคร่าวๆประมาณนี้เนาะวันนี้
ของเรามีสาขาเดียวใช่ไหม
ที่ร้านแจ้งก่อนเลยนะพี่ตอนนี้มีสาขาพระราม 5 สาขาเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สะดวกเข้ามาหน้าร้านเข้ามาได้เลยเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะคะ
ของแท้ต้องพระราม 5
อะไรนะคะพี่ตั้ม
ของแท้ต้องพระราม5เท่านั้นนะครับ Thundersuperbike
ใช่ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามานะคะ วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ